ครับคลิปนี้เฮาสิมาพูดถึงพระกุสำคัญกุเก่าอีกกุหนึ่งพี่น้องครับนั่นคือกุนครไทย พระที่พี่น้องเห็นอยู่นี่เนี่ยครับ เรียกว่าสมเด็จนางพญากุนครไทยครับ สร้างในยุคประวัตินะสร้างในยุคของสุโขทัยครับ นี่ พุทธคุณบ่ต้องห่วงพี่น้องครับ ครบเครื่องทุกด้านนะครับโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภนักเล่นนะฟังทั้งพี่ครับ ข้อตัวเลขนี่ฟังทั้งพี่ แล้วก็ ข้อนักเล่นนะ ฟังทั้งพี่พี่น้องครับผมสิบอกให้ฟัง ประวัตินะครับเพิ่นว่าสร้างขึ้นใน ยุคสุโขทัยพี่น้องครับอายุหลายกว่า สมเด็จนางพญา พิษณุโลกนะครับไอ้แค่ว่ากุนางพญาพี่น้องครับ หาได้ยากพี่น้องครับ แต่นี่ก็ เริ่มสิมีของเก้นะครับพี่น้องครับ มีประวัติว่า ผู้ใดได้ครอบครองนี่ ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภ มีคนอาราธนา ถูกหวยรวยเบอร์กันมาเลยครับพี่น้องครับอันนี้ผมบ่ได้พาพี่น้องงมง่ายขอโทษขออภัยนะครับเพราะว่ามันเป็นประวัติเป็นอย่างเขาบอกฟังมานะครับขอโทษด้วยผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับผมสิบอกให้ชัดๆเกลี้ยงๆนะครับ ผมได้พระองค์นี้มาตั้งแต่สมัยผมไปปุระไปอยู่เชียงใหม่พี่น้องครับผมได้กับ ผู้เฒ่าผู้หนึ่ง อายุกะ ตอนนั้นพ่อเล่าคนกะประมาณสัก น่าจะประมาณ60-70 กว่าปีนี่แหละประมาณนี่แหละ ตอนนั้นพ่ออายุ20 กว่าปี ตอนนี้50 กว่านะ นับเบิ่งว่าผมได้มาโดนแล้วแต่ว่าผมก็ บ่ได้ใส่จักเทีย เก็บเอาไว้พี่น้องครับก็เลย มาศึกษามาพอก็เลยเอ้าเขาคือมีนะก็เลยไปศึกษาเบิ่ง เป็นพระแต่กุนะครับที่อำเภอนครไทยนะครับจังหวัดพิษณุโลก สร้าง โดนแล้วนะครับก่อน นางพญา วัดนางพญาพี่น้องครับ ลักษณะครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับด้านหลังนี่ เห็นไหมพี่น้อง จะมีพระ อีกองค์หนึ่ง หน้าหลังก็มีครับ เอ็นทั้งสี่ก็มีนะครับ พุทธคุณนี่ <coughs> เมตตามหาเสน่ห์นี่สุดยอดครับตอนนั้น เพิ่นถาม อาทิตย์เพิ่นถามอาทิตย์นะเพิ่นถามว่า เป็นคนที่ไสเพิ่นว่าผมเป็นคน ภาคอีสานนี่แหละเพิ่นว่า เพิ่นเป็นคนพิษณุโลกแต่ว่าเพิ่นมาทำธุรกิจอยู่ทาง เชียงใหม่ เพิ่นก็เลยว่า เอาบ่ทันมีแฟนบ่เอาพระองค์นี้ไป บ่ทันได้มีเมียนะ เอาไปใส่เบิ่งอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับมันเป็นประวัติมันเป็น เขาเรียกว่าประสบการณ์ เอาไปใส่เบิ่งเพิ่นว่า บ่เกิน15มื้อนี่มีเมียโลดเพิ่นว่าผมก็หัวเด้ ห้วยหน้าคือหวกป่วยว่าสิมีเมียกับเขา <laughs> จากคนที่บ่เคยฮักกันบ่เคยคุยกันกับพ้อกัน15มื้ออีหลีพี่น้องครับได้เมียอีหลี อันนี้พี่น้องจะเชื่อบ่เชื่อก็ซ่างนะครับให้เมียอีหลีแต่ว่าก็ผู้นั้นก็แยกทางกันแล้ว เพิ่นเป็นคนอุตรดิตถ์ได้ลูกกันผู้นึง แยกทางกันอีหลี เพิ่นก็มาหาอีหลี15มื้อ16มื้อก็เรื่องจริงอ่ะ เรื่องเกี่ยวกับมหาเสน่ห์สุดยอดเลยนะครับอันนี้ก็เป็นประสบการณ์กับผม เพิ่นบอกให้ฟังว่าสมัยก่อนนี่พ่อของเพิ่นนะ แต่ว่าเสียไปโดนแล้วนะ เป็นนักเล่นการพนัน มักตีไก่ ไฮโลโปไพ่นี่ เอาทุกอย่าง เอาไงว่าหน้าเนื้อนี่พ่อแม่นี่มีเป็นหลายร้อยไร่เลยพี่น้องครับสิบ่ยั่ง แบ่งให้ไปนี่ก็ขายแน่อย่างแน่จนว่าลูกเต้าบ่มีหยังสิกินก็คือเล่นน่ะ เพิ่นไปได้พระมาจังสี่มาเพราะว่ากุแตก บ่ฮู้ว่ากุแตกตอนใดไปพ้อตอนจังใดผมไปฮู้จักทางบ้านเพิ่นนะ เพิ่นอยู่คนนครไทยนะ มื้อนั้น เดิมพัน เอาไก่ไปตีว่าซั่น ไก่ไปตี บ้านเฮานะเอาไก่ไปชนนั่นล่ะ พี่น้องครับ เสื้อบ่ว่าน ตีไก่สิตายเลยนะไก่ สิแพ้แล้วอีกยกเดียวถ้าว่ายกเดียวก็คือว่าบ้านก็สิบ่มีอยู่ เอาบ้านเอาให้เอาหน้านี่ลงพนัน อีหลีเรื่องของการพนันพี่น้องครับเพราะว่าโจรปล้นน่ะ10 เที่ย100 เที่ยนะครับ มันก็ยังเหลือบ้านเหลือที่ ไฟไหม้มันก็ยังเหลือบ้านเอ้ยเหลือที่แม่นบ่ล่ะแต่การพนันนี่พี่น้องครับบ่ยังหยังเด้ แต่ว่าอภินิหารแบบใดบ่ฮู้จัก พระองค์นี้ละ พระองค์นี้ละที่เราให้ผมมาเนี่ย ที่เสียบ่เสียกันพี่น้องครับแต่ว่าผมก็บ่ฮู้กันผมบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะ เบิ่งความเก่าครับ สิเป็นหินได้ครับพระองค์นี่ เบิ่งซอกบ่นั้นมื้อนี้แหละผมสิเว้าเรื่องประวัติให้ฟัง ผมก็ บ่ได้ชี้ชัดว่า พระแท้พระกี้หยังดอกแต่ว่าพูดถึงว่าเฮาเว้าประวัติ แต่เบิ่งความสวยความงามพี่น้องครับสุดยอดอีหลีน่ะความเก่าเบิ่งได้ตามซอกแล้วจังเว้ากัน <coughs> ขออภัยครับ เอาไก่ไปตีไก่สิแพ้แล้ว แต่ว่ามีพ่อของเพิ่นอีกเที่ยนึงอะนะ เป็นปู่ทวดบ่ หรือว่าผู้ใดอะ เพิ่นเคยเว้าฟังว่าพระองค์นี้สิหนักไปทางคงกระพันนำ พี่น้องสิเห็นบ่ เวลาเขาตีไก่เขาสิเอาต้นตะไคร้อิหยังเขาสิมาต้มใส่ข้างๆนะ เอาไปให้น้ำไก่นะ เพิ่นเอาพระองค์นี้แช่ครับ แช่น้ำเดือดๆอะ ถ้าเป็นพระ เพราะว่าพระสภาพ เพราะว่าพระเก๊พระนั่นพระนี่ผมว่าเละแล้วนะ ผมว่าแน่นนะ ต้มน้ำเดือดๆนี่แหละ เพิ่นก็ต้มไปนำแล้วเอามาเช็ด เช็ดไก่ ให้ไก่ไปตีพี่น้องครับ เอาจังไดไก่กระโดดเตะก้านคอไก่คู่ต่อสู้ คอพับเลย ก็แปลกคือกันเด้ จากสิแพ้กลายเป็นชนะ ลาวไปเที่ยวไปเล่นไปนั่นบ่นี่หม่องใดนี่ เอาพระไปติดตัว พระองค์นี้ไปเนี่ย แล้วก็มีหลายองค์เด้เพิ่นว่านะครับ แต่ว่าองค์นี้ติดตัวไป ประสบความสำเร็จหมด ไปหม่องใดบ่มีแพ้บ่มีเสีย แล้วก็เพิ่นก็ยังได้โชคได้ไหมครับ คนที่ให้ผมมานี่ อันนั้นพ่อเพิ่นนะ ไอ้เรื่องตัวเลขนี่ได้ประจำ อันนั้น แต่ว่าพูดถึงว่าคงกระพันที่เว้าให้ฟังนี่ เอาไปเช็ดไก่ต้มไก่เนี่ย ไปต้มไก่เด้ ต้มเอาน้ำแล้วก็ไปเช็ดไก่นี่ คงกระพัน แล้วก็บ่ฮู้อะนะครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าอภินิหารมันมีจริง ของลึกลับ แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวเลขตัวหวยนี่ ขอโทษขออภัยเด้อผู้หลักผู้ใหญ่ครับ บ่ได้พางมงาย ก็มีอาราธนา เพิ่นเคยถืกวันที่ 1 พี่น้องครับ หลายคนนะ คนที่ส่วนมากถ้าว่าเขาได้พระกุนครไทยไปนี่สิมีโชคลาภเรื่องเกี่ยวกับหวยรวยเบอร์อย่างพวกนี้ล่ะพี่น้องครับ แล้วก็นักเล่นนี่ พวก เอาพูดตรงๆนะ พนันนี่แหละ เดี๋ยวนี้เริ่มสิเสาะหานะฮะ ทางต่างประเทศเนี่ยเริ่มสิมาเสาะหา เพราะว่าพุทธคุณเกี่ยวกับนี่ละ พวกทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย พวกมาเก๊านี่เริ่มสิมาเสาะหาเซา อันนี้ผมฟังข่าวนะ เรื่องเกี่ยวกับพวกนี่ล่ะพี่น้องครับ ด้านเกี่ยวกับ เอา ถ้าผุนมันเมืองพนันเนาะพี่น้องเนาะ เอา พี่น้องสิเชื่อบ่เชื่อก็ซ่างพี่น้องครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าสุดยอดอีหลีนะครับ เรื่องของพุทธคุณนะครับ นี่คือพระนางพญากรุนครไทยที่มีอายุ 700 ปีขึ้นนะพี่น้องครับ ไผอยากจะชอบเรื่องเกี่ยวกับพวกนี้นะครับ ตัวเลขตัวหยังกะลองไปหามานะครับ เดี๋ยวนี้เริ่มหายากแล้วพี่น้องครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เกียรติติดตามรับชมพี่น้อง เดี๋ยว EP ต่อไป ต่อจากเอ็นนี้ไปผมสิเว้าให้ฟังอีกนะพี่น้องครับ ต่อจากนี้ไปแล้วก็มาคุยเรื่อง EP ต่อไป ติดตาม EP 2 ครับ